ข้าวต้มมันเจ้า สมสีเอากระดาษห่อ สมสีทำเองเนาะ ใส่ถั่วลิสง แล้วก็จะเอาไปปิ้งเจ้า จะทำเหมือนข้าวหลามอะ มันเจ้าอยู่ สมสีตื่นมาหิวข้าว กำเดียวจะไปเจาะเลือดตอนแปดโมงเจ้านะ ก็เลยจะกินเนี่ยก่อนเจ้า อยากกินก็เสียงดัง สมสีจะปิ้งกับเครื่องในแป๊บหนึ่ง จะทำให้มันเหมือนข้าวหลามนะเจ้า ข้าวต้มมันนะ อันนี้ปิ้งเสร็จแล้วเจ้า สองสามนาทีก็เสร็จละ ก็จะเป็นแบบนี้ เหมือนข้าวจี่เนาะ ข้าวต้มนะเนี่ย สมสีเอาไปจี่นะ ไปข้าวต้มมันเลยเจ้า ข้าวต้ม สมสีเอาไปจี่ หิว ตื่นมาหิว เหมือนข้าวหลามอะ